ข้อมูลในคลิปนี้นะคะ เราจะถักแขนเสื้อแบบใหม่ โดยที่เราจะใส่ marker สองตัวด้านบนแบบนี้ พอใส่ marker สองตัวด้านบนเสร็จแล้วนะ เราจะเก็บห่วงขึ้นมา หน้าตาของห่วงที่เก็บ เป็นตัวไม้นิดอันเล็กนะคะ เก็บห่วงขึ้นมาแล้วเราจะถักกินทั้งซ้ายทั้งขวา ออกมาเราจะได้แขนเสื้อออกมาเป็นทรงแบบนี้ ดูรายละเอียดในคลิปเลยนะคะ สวัสดีค่ะ พี่เมย์ Mathineehandmade ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นเสื้อนิตติ้งถักจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะคะ รหัสคลิปคือ MF หนึ่งสามหก อี พี นี้เป็น อี พี เจ็ด เราจะมาถักแขนเสื้อ แขนเสื้อออกมาจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ เวลาเราถักคลิปจะมีออกมาสองคลิปมี อี พี เจ็ด กับ อี พี แปด นะคะ ข้อมูลใน อี พี เจ็ด นะ เราจะถักแขนเสื้อช่วงด้านบน ลงมาจนถึงตรงรักแร้ แล้ว อี พี แปด เราจะถักให้ได้ความยาวลดใต้ท้องแขน เรามาดูอุปกรณ์ที่จะใช้ในการถักนะคะ เราจะมี marker ทั้งหมดสามตัวค่ะ ตัวที่หนึ่งมันจะใส่ตั้งแต่นับตรงไหล่นะ เรานับตรงไหล่ตรงนี้ออกไปห้าห่วง แล้วเราก็ใส่ marker เป็นตำแหน่งไว้ นับจากจุดกลางไหล่มาทั้งหมดห้าห่วงโซ่ ใส่ marker ไว้ แล้ว marker อีกหนึ่งตัวมันจะใส่ตรงใต้ท้องแขน ไม้นิดที่ใช้จะใช้สองเบอร์ เราจะใช้เบอร์ที่เป็น สี่จุดห้า ในการถัก แล้วคุณใช้ไม้นิดเบอร์เล็กอีกอันหนึ่ง เพื่อจะได้ไม่สับสน เราจะใช้เบอร์เล็กในการเก็บห่วงขึ้นมา จากจุดที่เราใส่ marker จุดนี้นะ นับจากจุดกลางนะคะ แล้วเวลานับเนี่ยนับห่วงโซ่ใหญ่นะ ห่วงโซ่ใหญ่ที่เรามีการสลิปอะค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จากจุดกลางนับมาซ้ายขวาอย่างละห้า ตรงนี้มันจะสิบห่วง เราจะเก็บห่วงตั้งแต่ marker สีชมพูวนรอบ อีกหนึ่งตัวใส่ตรงกลางไว้ ใช้หัวไม้นิดแบบเล็กนะคะ เราแทงเข้าไปตรงห่วงที่ห้า แล้วต่อไหมค่ะ เวลาเราต่อไหมเราก็จับไหมพาดไปด้านหลัง แบบนี้ ใช้หัวเล็กในการเก็บห่วงขึ้นมานะคะ ถ้าห่วงแรกเราเก็บไม่ถนัดมือ เราใช้เข็มโครเชต์ช่วย ใช้เข็มโครเชต์ช่วยประมาณสักห้าห่วงค่ะ สอง สาม มันจะเก็บตรงห่วงใหญ่นี่นะ ห่วงที่สี่ ห่วงที่ห้า เก็บแล้วเราก็ย้ายห่วงเข้ามาในไม้นิด หรือถ้าเราไม่ถนัดเราจะใช้เข็มโครเชต์ตลอดก็ได้ เข็มโครเชต์ทำได้สองวิธีนะคะ อันนี้วิธีที่หนึ่ง วิธีที่สองนะ เก็บห่วงมันทำได้สามวิธี วิธีที่สอง เวลาเราเก็บเราเก็บจากห่วงตัวนี้นะคะ ทีนี้เราดูนิดนึงว่ามันเป็นช่องโหว่ไหม นี่นะ เอาไหมเข้ามาแล้วเราก็ป้อน เอาไหมเข้ามาในเข็ม ตวัดแบบนี้แล้วก็ป้อน อันนี้วิธีที่สอง วิธีที่สาม ใช้หัวของไม้นิดลงไปเลยค่ะ จำนวนที่เราเก็บนะ จากจุดสีชมพูทางนี้ จนถึงสีดำ เราเก็บได้เท่าไหร่ เราจดไว้นะคะ เพราะว่าแขนสองข้างเราจะต้องเก็บเท่ากัน เก็บมาเรื่อยๆค่ะ ไหมอยู่ข้างหลัง ใช้ไม้นิดแทงขึ้นมา เก็บจากห่วงที่เรามีการสลิป ตรวจสอบช่องโหว่ด้วยนะ ของพี่เมย์จะเก็บขึ้นมาทั้งหมด รวมกันแล้วได้ข้างนี้สามสิบ ข้างนี้สามสิบนะคะ เรานับนะ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบเจ็ด พี่เมย์ใช้ไม้นิดหัวเล็กนะคะ แบบนี้เก็บขึ้นมา ไล่ตั้งแต่ตรงสีชมพูตรงนี้นะที่เราต่อไหมเข้ามา จนถึงตัว marker สีดำบนรอบเลยนะคะ ทั้งหมดหกสิบห่วง ตรงนี้จะเป็นตัวแบ่งครึ่งพอดี เราจะได้วงแขนแบบนี้ แล้วมันจะเหลือช่องด้านบนที่เว้นว่างตรงนี้สิบห่วง เอาไม้นิดที่เป็น สี่จุดห้า ที่เราใช้ถักตัวเสื้อขึ้นมาค่ะ จุดนี้นะ เราจะใช้ สี่จุดห้า ในการเก็บห่วง มันจะเก็บห่วงขึ้นมาทั้งหมด สิบห่วงนะคะ ยังไม่ต้องยุ่งกับไอตัวอันเล็กนะ เก็บขึ้นมา สิบห่วง ใช้เข็มโครเชต์ช่วยก็ได้ค่ะ ห่วงที่หนึ่ง สอง ห่วงที่สาม ดูช่วงจังหวะมันด้วยนะ สี่ แล้วก็ห้า ทั้งหมดสิบห่วงนะคะ หก เจ็ด แปด ห่วงที่เก้า ห่วงที่สิบจะอยู่ตรง marker สีชมพู จุดนี้ ทั้งหมดสิบห่วง พอได้ครบสิบห่วงนะ เรารูดมา คว่ำตัวหัวเข็มลง ถ่ายจำนวนห่วงทั้งหมดเข้ามาในตัวไม้นิด พี่เมย์ใช้เป็นเข็มทองสองหัว สามทับศูนย์ กับ สี่ทับศูนย์ นะคะ เราจะเริ่มเก็บแล้วก็ค่อยๆขยาย เรามาดูจำนวนลายมันนะ เวลาเก็บนะคะ มันจะกินห่วงด้านซ้าย กินห่วงด้านขวา ด้านนี้เป็นด้านโชว์งาน ด้านนี้เป็นด้านด้านใน ด้านที่เป็นด้านโชว์งาน เราจะถักลายนิด ด้านในตอนถักกลับจะถักลายเพอ เพราะฉะนั้นดูดีๆ พอเราเก็บตรงนี้สิบห่วงเสร็จนะคะ เราจะต้องเลื่อนห่วง ทีนี้เวลาเลื่อนห่วง เราจะต้องลูปตัวนี้ ลูปก็ดึงเคเบิลแบบนี้ออกมา ดึงลูป มันจะได้โผล่จุดนี้ง่ายๆ เรามาดูวิธีกินห่วงด้านซ้าย ห่วงแรก อันนี้เป็นห่วงที่เราต่อไหมเข้าไป ปัดมันลงไปค่ะ ก่อนที่เราจะมากินห่วงที่อยู่ในไม้เล็กนะ เราจะต้องปัดไหมขึ้นมา ตอนเราถักนิดไหมอยู่ด้านนี้ เราปัดขึ้นมาเป็นห่วงเพอ พอห่วงเพอเสร็จแล้วนะคะ เราถักนิด เราก็สลิปแบบนิดมา ดึงไหมตัวนี้ไว้ พอสลิปแบบแล้ว แบบนี้เสร็จแล้วเราดึง ดึงไม้เสร็จแล้วตัวนี้นะ ปัด ปัดนะคะ แล้วหมุน เราหมุนกลับมามันจะเป็นด้านเพอ เวลาเราถักเราจะใช้หัวไม้นิด สี่จุดห้า ในการถัก ตอนนี้จำนวนห่วงนะ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบเอ็ด พอปัดมาแบบนี้ อันนี้ไหมที่เราจะถักนะคะ มันจะต้องปัดอ้อมมาแบบนี้ก่อน อันนี้เป็นไหมที่เราต่อเข้าไป ห่วงแรกเราจะสลิป สลิปแบบเพอ สลิปเพอค่ะ แล้วตัวนี้ถักเพอ ถ้ามันกลับด้าน เราก็กลับห่วงนะ เพราะเมื่อกี้เราใช้เข็มโครเชต์ในการช่วย ด้านในเราถักเพอ ถักเพอห่วงที่หนึ่ง นะคะไหมมันกลับด้านนิดนึง เพอห่วงที่สอง สาม ห่วงที่สี่ ข้างในถักเพอ ห่วงที่ห้า หก ห่วงที่เจ็ด ห่วงที่แปด ค่อยๆทำ ค่อยๆดูนะคะ เก้า ห่วงที่สิบ เพราะว่าห่วงแรกเราสลิป ตอนนี้เรามีสอง สี่ หก แปด สิบ สิบเอ็ด พอได้ครบสิบเอ็ดห่วง ปล่อยหัวนี้ แล้วเราจะกินห่วงที่เป็นห่วงเล็ก กินฝั่งซ้าย พอกลับมามันจะเป็นฝั่งซ้ายนะ ก่อนที่เราจะกินนะ ไหมมันอยู่แบบนี้ใช่ไหม มันเป็นการถักเพอ เราปัดไหมลงไป พอปัดไหมลงไปเสร็จแล้ว เราสลิปแบบเพอค่ะ แทง เอาห่วงออกมา แล้วดึงมานิด พอดึงมานิดเสร็จแล้วนะ ตัวนี้ เมื่อกี้เราปัดแบบนี้ แถวต่อไปเราถักนิด เราต้องปัดไหมลงมา พอปัดไหมมาเสร็จเราหมุน พอเราหมุน มันจะเป็นด้านนิด จำนวนห่วงมันจะเพิ่มจากเดิม สิบ ห่วงกลายเป็น สิบสอง สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง อ่ะ ทีนี้เรามาดู ด้านนิดนะ ปัดไหมมาแบบนี้ ปัดไหมออกไปก่อน ด้านนิดปัดไหมออกจากตัว แล้วเราก็สลิป สลิปนิดนะคะ นิดสลิปแบบนี้ สลิปนิด แล้วเราก็ถักนิด ปล่อยไหมที่เรากดไว้ ถักนิดปกติ พอเราถักนิดมาเดี๋ยวเราจะมากินห่วงฝั่งทางนี้ ห่วงทาง marker สีชมพู มันจะค่อยๆเพิ่มแบบนี้ไปเรื่อยๆ อย่าลืมว่าห่วงที่เราเก็บขึ้นมาสองอันน่ะ ใช้ไม้นิดที่มันแตกต่างนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะงง อันนี้ด้านนิดนะคะ พอเก็บด้านนิดห่วงสุดท้ายเสร็จแล้ว แถวต่อไปมันจะเป็นการถักเพอใช่ไหม เราก็ปัดไหมขึ้นมา พอปัดไหมขึ้นมา เราก็สลิปห่วง สลิปห่วงนี้ค่ะ สลิปแบบเพอ เพอ แทงขึ้น ปลดห่วงออกมา ดึงไม้นิดตัวนี้ แล้วกลับมาดูไหมตัวนี้เรา ปัดมันลงไป เพราะแถวต่อไปมันเป็นเพอ อย่าลืมปัดนะคะ พอปัดขึ้นมาเสร็จนิ้วโป้งกดไว้ก่อน แล้วหมุนงานกลับมา หมุนงานกลับมา ไม้นิดที่เราจะใช้ถักคือไม้นิด สี่จุดห้า ค่อยๆทำ ค่อยๆดูทีละแถว แขนแบบนี้จะสวยนะคะ มันออกมามันจะคล้ายๆกับแขนที่มันเป็นการตัดเย็บเสื้อผ้านะ อ่า โอเค อ่า พอปัดมาแบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ห่วงแรกที่ปัดนะ เราเลื่อน เราปัดห่วงมาแบบนี้ ปัดห่วงมาทางซ้าย แล้วเราสลิป สลิปแบบเพอ นิดมันสลิปแบบนี้ เพอสลิปแบบนี้ สลิปเพอค่ะ แล้วเราก็ถักเพอห่วงที่สอง อันนี้ด้านเพอนะคะ ด้านในนะ ตอนแรกมันจะไอ้สองตัวนี้มันจะเกะกะนิดนึง แต่พอเราทำไปเรื่อยๆจำนวนห่วงเพิ่มเรื่อยๆเนี่ย มันจะอยู่ห่างจากมือเรา ตอนแรกมันจะมาอยู่กระจุกกัน แนวขอบข้างในคือขอบที่เราเก็บแขนขึ้นมา อย่าให้ห่วงหลุดนะ ถักเพอ เพอห่วงสุดท้าย ตอนถักเพอเนี่ยไหมมันจะเข้าหาตัวเราใช่ไหม อ่า ทีนี้ถ้าแถวแถวต่อไปเราจะถักนิด เราก็ปัดไม้นิดไปด้านหน้า ปัดไหมไปด้านหน้านะคะ แล้วปล่อยตัวนี้ก่อน แล้วรูด รูดเพื่อที่จะกินห่วง ปัดไหมไปก่อนนะ พอปัดไหมเสร็จแล้วสลิปแบบเพอ เพอแทงแบบนี้ สลิปเพอ ดึงตัวนี้ขึ้นมา พอสลิปเพอเสร็จแล้วไหมอยู่แบบนี้มันขั้นอยู่เห็นไหมคะ เราต้องปัดไหมขึ้นมาเพราะแถวต่อไปเป็นแถวนิด อย่าลืมนะ ตัวนี้เป็นเทคนิคนะ แล้วเราหมุนกลับมา ไม้นิดที่ใช้ถักจะเป็น สี่จุดห้า เวลาเราถักแถวนิด ไหมมันจะปัดไปด้านหน้าเรา นี่ มันจะไขว้อยู่แบบนี้นะคะ ปัดไป พอปัดไปเสร็จแล้ว สลิปนิดค่ะ แล้วถักนิด ถักกินห่วงแบบนี้ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวถักมาได้ระยะหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะให้ดูชิ้นงาน พอเราถักมาได้สักแป๊บหนึ่งนะคะ กินห่วงขวากินห่วงซ้าย จำนวนห่วงมันจะเพิ่มจากสิบห่วง ค่อยๆกินมาแบบนี้ ลักษณะแขนเสื้อจะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ แขนเสื้อที่เราถักนะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ เนี่ยค่ะ มันจะเป็นตัวโค้งออกมา มันเหมือนกับเป็นการถักแยกชิ้น แต่เราใช้เทคนิคการแยกชิ้นมาถักเพื่อพลิกกลับไปมาแบบนี้นะคะ ทีนี้ถามว่าเราจะต้องถักลงไปถึงขนาดไหน เราจะกินซ้ายขวาแบบนี้นะคะ ลงมาจนถึงตรงนี้ อันนี้เป็นห่วงกลาง นับจากห่วงตรงกลางแขนตรงนี้นะคะ ตรงใต้รักแร้นะ มาทางนี้เจ็ดห่วงใส่ marker ไว้ นับมาทางซ้ายเจ็ดห่วงใส่ marker ไว้ นั่นแสดงว่าเราจะต้องกินข้างซ้ายกับข้างขวาคือจำนวนห่วงที่เหลือตัวนี้ ทีนี้เวลาเรากินข้างซ้ายข้างขวานะ ถ้าเป็นด้านเพอใช่ไหม ตอนที่เราถักนะ ไหมมันอยู่แบบนี้ เราอย่าลืมนะคะว่าต้องปัดตรงนี้ลงไปก่อนนะ พอปัดเสร็จแล้ว เราค่อยสลิปแบบเพอ พอสลิปแบบเพอเสร็จแล้วปัดไหมขึ้นมา เอานิ้วโป้งกดไว้แล้วดึงตัวนี้ อย่าลืมปัดตัวนี้นะคะ พอปัดเสร็จแล้วเราหมุนกลับ หมุนกลับไม้นิดที่เราจะใช้ถักก็คือไม้นิด สี่จุดห้า นะคะ ตัวที่เป็นไม้นิดเล็กตัวนี้เราใช้ดามแค่นั้นนะ พอเราวนกลับมาด้านนี้ เราจับไหมให้ดี นี่นะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้ ห่วงตัวเนี้ย มันจะมาพาดผ่านห่วงแถวที่ผ่านมา แถวที่เป็นแถว purl ต่อไปเราถัก knit นะ ไหมมันจะพาดมาแบบนี้ แล้วเรา slip slip แบบ knit นะคะ ก็แทง knit แบบนี้ แต่ไม่ต้องถักตัวแรก เราถักตัวที่สอง เราจะกินซ้ายขวาแบบนี้ไปเรื่อยๆ จำนวนห่วงนะคะ ถ้าเราถักฝั่งทางด้านถูกมันก็จะเพิ่มหนึ่ง ฝั่งทางด้านผิดก็จะเพิ่มหนึ่ง ไปกลับก็จะเพิ่มเป็นสองนะคะ กินทั้งซ้ายทั้งขวาเท่าๆกัน จุดที่เราเริ่มต้นก็ตั้งแต่ตัวที่เป็น marker สีดำนะ เรากินมาเรื่อยๆ เดี๋ยวจะให้ดูฝั่งทาง knit แล้วแถวต่อไปจะเป็น purl อีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นให้เราถักไปจนถึง marker ที่เราใส่ไว้ตรงใต้รักแร้ แล้ว อี พี ต่อไปเราจะมาคำนวณแขนเสื้อค่ะ แล้วก็มาดูว่าหน้าตาที่เราถักเนี่ยขยายออกมาแล้วหน้าตามันจะเป็นแบบไหน ไม้ knit สองอันนี้ใช้ดามเท่านั้นนะคะ ดามห่วง ปลดมาเรื่อยๆ ใช้ดามห่วงเพื่อที่เราเก็บห่วงขึ้นมาก่อน เพื่อจะได้รู้ว่าจำนวนห่วงมันเท่ากันทั้งซ้ายและขวา อ่า ทีนี้พอมาถึงห่วงสุดท้าย มันเป็นการถัก knit พอเป็นการถัก knit แถวต่อไปมันจะถัก purl เราปล่อย สี่จุดห้า ปัดไหมขึ้นมา ปัดไหมขึ้นมา ลูปตัวนี้ลงไป แล้ว พอปัดไหมเสร็จนะคะ เราสลิปห่วงตัวนี้ สลิปแบบ knit knit ก็แทงแบบนี้ ปลดห่วงออกมา หลังจากปลดห่วงเสร็จแล้ว ไหมตัวนี้มันจะต้องไปขี่ห่วงที่เราปัด แล้วดึง แล้วย้อนกลับ เอามือกดไว้ มือกดไว้เสร็จแล้ว เข็มที่จะใช้ถักคือ สี่จุดห้า ตรงนี้พี่เมย์ใช้เป็นเคเบิลเส้นยาวนะคะ งานจะอยู่ลักษณะแบบนี้ ไอ้สองอันนี้เป็นตัวดาม ตัวนี้เป็นตัวถัก ไหมมันจะปัดมาข้างหน้า พอไหมปัดข้างหน้าเสร็จแล้วนะคะ เราสลิปแบบ purl knit slip slip แบบนี้ purl slip แบบนี้ เหมือนตอนเราถักห่วง purl นิ้วโป้งยังกดไว้ พอขึ้นห่วงที่สอง ถัก purl ตัวนี้ก็พาดข้างบน เราถักกินแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนถึง marker ที่เรานับไว้ จากใต้ท้องแขนนับมาฝั่งซ้ายเจ็ด ใต้ท้องแขนนับไปขวามือเจ็ด ซ้ายมือเจ็ด รวมกันได้สิบสี่ห่วง ลักษณะแขนเสื้อออกมา เดี๋ยวนะ ให้ดูแขนเสื้อที่ถักฝั่งทางนี้ มันจะออกมาเป็นแบบนี้ จากจำนวนแขนจำนวนห่วงที่เรากินมานะคะ มันจะกินมาเรื่อยๆ แล้วแขนเสื้อมันก็จะเป็นรูปแบบนี้ รูปโค้งอย่างนี้ เวลาเราใส่มันจะรับกับช่วงหัวไหล่พอดีนะคะ อี พี ต่อไปเราจะมาคำนวณแขนเสื้อว่าแขนเสื้อที่เราต้องการถักเนี่ย หลังจากที่เราถักกินมาจนถึงตรงนี้ นับจากใต้รักแร้มาเจ็ดห่วง ใต้รักแร้มาเจ็ดห่วง เหลือฝั่งใต้รักแร้นี้สิบสี่ห่วง แล้วเราต้องคำนวณยังไงเราถึงจะลดใต้ท้องแขนนะคะ ข้อมูลของเสื้อตัวนี้ช่องทางติดต่อติดตามลำดับการถักทั้งหมดเลยนะคะ พี่เมย์จะมีเขียนแนะนำไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะ คลิปที่ทำเนี่ยจะเป็นคลิปตัดต่อนะ ตรงไหนไวไปกดหยุด ดูไม่ทันกดย้อน ดูให้เข้าใจก่อนแล้วค่อยลงมือถักค่ะ พบกันคลิปต่อไปนะคะที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ